สวัสดีค่ะวันนี้น้านาเราจะมา
โอ้โห ไปกันค่ะ อ้าว แรงๆเลยนะล่ะ อึ๊บ อุ๊บ โอ้โหแรงสุดได้ยังคะ แรงสุดได้ยังคะ สนุกไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ ลาลาเซฮาย ได้ครับ หลังจากที่ป๊าป๊า จะ ให้เด็กๆเล่นว่าว น้องนิโอจะเป็นคนดึงก่อนนิโอพร้อม เดี๋ยววิ่งมาหามามีค่ะวิ่งมา วิ่ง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 เร็ว อ๋อวิ่งมาวิ่งมา อ๋อวิ่งอ๋อวิ่ง วู้ เร็วเร็วเลยวิ่งเร็วเร็ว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  โอ้ได้ไหมได้ไหม วู้ โอ้โห โอ้ตกแล้วเอาละตาพี่นารา โอ้ นาราไปเลย โอ้ฝีมือนาราเอง เออเก่งจังเลย ต่อไปตานีโอไหมครับ ฟูตกแล้วลมแรงมากๆเลยวันนี้ เดี๋ยวเตะบอลแข่งกับป๊าป๊าเลย ไหนบอกเตะบอลไม่ใช่เหรอครับ
เตะบอลกันนะ
ไปแล้วครับโยไปแล้วครับ ทันไหมทันไหมโอ้ทันไหม โอ้ กระโดดข้ามฟุตบอลเลย โอ้ใช้เท้าเขาไม่ใช้มือครับ <laughs> ปีหน้าเราจะสมัครลงทีมชาตินะครับเยาวชนนะครับ เอามานักฟุตบอลทีมชาติไป โอ้โอ้โอ้ยยูเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาเตะโอ้โหวิ่งให้ทันวิ่งให้ทันเอาเลยเอาเลยเอาเลย อ๊บอ๊บชู ไหนเตะมาหามามีหน่อย เตะมา นี่ เอาละมามีจะเตะ เตะนะเตะนะ โอ้โอ้จับได้ไหม จับได้แล้ว ต่อไปน้องโนจะเล่นเตะบอล โอเคมาครับ อุ้ยจ๋อ โชว์เตะบอลครับ ยูยูยู โนครับบอลมันต้องตั้งที่พื้นแล้วก็เตะนะครับ ไหนลองดูสิครับ นี่ไปเลยเอาไปไกลๆเลย เอาให้เหนื่อยเลยเนี่ยโอ ไปเลยไปไป go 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 โอ้โห นักฟุตบอลล้มแล้ว ว้าว ลมดีมากๆเลยวันนี้ โยครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
มาที่สนามเด็กเล่น
โอเล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นเล่นว่าว
สนุกไหมครับ
สนุก
โอดึงขึ้นไหมครับ
จะขึ้น
โอ้โหสูงไหมครับ นี่ โอ้ไปแล้ว
มีเชสไลเดอร์
โอเคอาสไลเดอร์
จะขึ้นให้ดู
ใช่แล้ว ตรงนี้กำลังเพิ่งปลูกต้นไม้นะคะก็เลยห้ามเข้าใช่ไหมคะพี่ ไปค่ะในสไลเดอร์โชว์หน่อยสิคะ เอาล่ะเตรียมตัว
หนึ่ง สองสามไป
ชู สนุกไหมคะ
แล้วมีอีกท่าหนึ่งหลักท่าค่ะ
อ่ะมีหลายท่าเชิญค่ะท่าไหนดีคะ โอ้โห ขึ้นบันได ระวังหน่อยนะคะ อ่ะ ท่านี้ท่าที่สอง พร้อมค่ะ ท่าไหนคะ โอ้โอ้ฟูโอเค สไลเดอร์สนุกมาก ๆ เลยใช่ไหมคะพี่ลา โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว เดี๋ยวน้องนาราและน้องนีโอจะต้องไปก่อน นีโอครับ วันนี้สนุกไหมครับ bye bye เพื่อนๆสิครับ bye bye ส่งจุ๊บหน่อยครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ขอยิ้มหวานหน่อยครับท่าสไปเดอร์แมนครับ bye bye เพื่อนๆนะครับ <laughs> เกิดกระดิ่งกับอะไรนะครับ สับอะไรนะครับ
กับกับกระไค
สับตะไคร้เหรอครับ โอ้ ไหนยิ้มหวานๆหน่อยสิครับ ส่งจุ๊บด้วย <laughs> บ๊ายบาย